สวัสดีครับเปเป้ละลายพันธุ์กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม วันนี้ก็ อยู่ที่บ้านเนาะไม่ได้ไปไหนมืดแล้ว <laughs> ดึกแล้วด้วย ก็ สืบเนื่องมาจาก รีวิวน้ำหอมตัว ของดีเซลรุ่น Bad ถ้าใครได้ดูเนี่ยจะทราบว่าวันนั้นเนี่ยคือผมไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อดีเซล Bad มาหรอก ผมตั้งใจที่จะไปดู Versace ไว้2รุ่นนั่นก็คือเจ้า Eros กับ Dylan Blue เนาะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยตัวที่ผมชอบเนี่ยก็คือจะชอบ Dylan Blue เนาะผมไม่ชอบ Eros เพราะว่าผมได้บอกไปแล้วว่า รู้สึกว่ากลิ่นมันคล้ายๆกับบ๊วยผสมกับมิ้นท์ ซึ่งให้ความรู้สึก บ๊วยกับมิ้นท์เนี่ยแล้วก็บวกกับวานิลาเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบ อื่นๆบอกไม่ถูกคือผมไม่ชอบมันไม่เข้ากับเคมีบนร่างกายผมเท่าไหร่กับผิวผมเนี่ย ก็เลยวันนั้นเนี่ยคือเกือบจะได้เจ้า Dylan Blue แล้วแต่หางตาดันไปเห็นเจ้า Bad ของ Diesel ก่อนก็เลย ได้ Bad กลับมาก่อนด้วยราคาที่สมเหตุสมผลถูกกว่าปริมาณที่เยอะกว่าขนาด 125 ml ก็เลยเอา Bad มา แต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ ก็พอดีได้พาเพื่อนมาเดินเล่นที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่แล้วก็ <coughs> ได้ไปเจออะไรที่มันดีๆ <laughs> กับเจ้า Dylan Blue เนาะคือ วันนั้นไปเดินดูเมื่อวันอาทิตย์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโชคดีจังที่ได้ตัดสินใจที่มาเดินเพราะว่าอะไร เพราะว่าได้เจอกับ Dylan Blue ในแบบที่เป็นเซตแบบนี้ แบบนี้เลย เป็นเซตมีอะไรบ้างอันนี้เป็น มันก็จะมีน้ำหอมขนาด 100 ml แล้วก็จะมี Shower Gel ขนาด 100 ml เหมือนกันและก็ยังได้ตัว ที่หนีบธนบัตรหรือที่หนีบแบงค์เนี่ย เป็นคลิปสีทองแบบ สวยงามเลยทีเดียว ชุดนี้คุ้มมาก คุ้มจนผมแบบ ไม่ปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยไปมากไปกว่านี้เพราะว่ากลัวว่ามันจะหมด วันนั้นที่เป็นวันอาทิตย์ที่ผมไปเดินดูกับเพื่อนเนี่ย <coughs> มันเหลืออยู่2เซต ที่เป็นเซตแบบเนี้ยเหลืออยู่แค่2เซต วันนั้น Versace จัดเซตแบบนี้ก็คือมีของ Dylan Blue กับเจ้า Versace Eros เนาะ มี2รุ่นที่เขาจัดเป็นเซตอยู่ซึ่งก็จะได้แบบเนี้ยได้เป็น Shower Gel ไม่แน่ใจว่า Eros เนี่ยได้เป็น ที่หนีบธนบัตรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า แต่ <laughs> คือราคายั่วใจมากดูราคาที่ป้ายเนี่ยมัน 4,000 บาทแต่วันนั้น เซตแบบนี้ลด 30% จาก 4,000 ก็เหลือประมาณ 2,800 บาท เสร็จแล้วปุ๊บ ทำยังไงดีล่ะใจมันตึกตักมากคือแบบว่า ต้องรีบกลับมาสอย วันนั้นก็เลยบอกกับ BA ไว้ว่า เก็บไว้ให้หน่อย เอาไปซ่อนไว้สักเซตหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ย คือเดี๋ยวสิ้นเดือนจะมาเอาเนาะ ก็ <coughs> วันนั้นก็ไม่ได้ซื้อนะ ไม่ได้ซื้อแล้วก็ กลับมาที่บ้าน แล้วก็นั่งนั่งนอนนอนนอนคิดนอนฝันถึงตลอดเลย เพราะจริงๆคือชอบกลิ่นของ Dylan Blue นะ แต่ว่าที่ไม่ชอบผมได้บอกไปแล้วในคลิปที่แล้วของ Bad ก็คือผมไม่ชอบขวดมัน ขวดมันก็ยังคือแบบมันไม่มีความแปลกใหม่ มันแค่สีที่มันเปลี่ยนไปจากเจ้า Versace pour homme อะไรเงี้ย แต่ก็เข้าใจนะว่า มันยังเป็นลายของ Versace pour homme เขาคงอยากจะออกแบบขวดมาให้มันแบบ ไม่ทิ้งความเป็นแบบดั้งเดิมอยู่อะไรเงี้ย เปลี่ยนแค่สีสันเอาอะไรเงี้ย เอาง่ายๆอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้ ด้วยความที่แบบ กลัวว่ามันจะหมดอ่ะ <laughs> วันจันทร์เป็นวันหยุดใช่ไหม วันอังคาร วันวาเลนไทน์ก็คือเมื่อวานนี้นี่เองเนาะ ก็เลิกงานก็ เครียดนั่งทำงาน เลิกมืดด้วยเมื่อวานนี้ แล้วก็ชวนพี่ที่ทำงานอีกคนหนึ่งไปเลยล้อหมุน แล้วก็ พาแฟนไปด้วย <laughs> เนาะ แล้วก็มุ่งเลย มุ่งตรงไปที่ Central Fresh เชียงใหม่ แล้วก็ ไม่รีรอเลยครับ จัดมาเลยชุดนี้ เมื่อวานนี้ที่ผมได้มาเนี่ยคือ มันลด 30% เหลือ 2,800 ใช่ไหม และ ใช้คะแนน The One Card แลกไปอีกนิดหน่อย ก็เหลือ 2,550 บาท ลดไป200ลดไปอีก 200 กว่าบาท ใช้คะแนน One Card แล้วก็เลยได้มาในราคาที่มัน ถือว่าถูกมากนะ 2,550 บาท และที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เป็นความโชคดีมาก ที่ได้มาเป็นเซตแบบนี้ เพราะอะไร เพราะว่า แบบขวดที่เป็นขวดเดี่ยว แบบกล่องเดี่ยว 100 ml เนี่ย เขาไม่ได้ลด 30% นะ ลดแค่ 15% และราคาก็แพงกว่า <laughs> แพงกว่าเซต คืองงมาก คือแบบว่า ก็เลยถาม BA ว่า ทำไมแบบเซตมันถึงได้ถูกกว่า ที่เป็นแบบขวดเดียว เขาก็บอกว่า เป็นเพราะว่าเขาจัดโปรโมชั่นแบบเซต คือของมันมีแบบเซตมาแล้ว คือเหมือนเขาจะ ให้ของมันออกไปอะไรเงี้ย แล้วก็คือเซตมันมาราคาเนี้ย ก็คือเขาเลยต้องขายไปราคานี้ ตามระเบียบของเขาเนาะ ก็เนี่ยอย่างที่เห็นก็คือราคาเซตเขาเนี่ย 4,000 เห็นป่ะไม่รู้ เนี่ย 4,000 ประมาณนี้ ข้างในมีอะไรบ้าง ก็มีเหมือนข้างนอกที่เราเห็นไป แต่เดี๋ยวจะให้ดูข้างในว่ามันมีความ ฮารูฮาราอย่างไรบ้าง กล่องก็เป็นแบบ เปิดอย่างนี้ กล่องก็หรูหราดีนะ <laughs> มี เป็นลาย Versace เขาเนาะ คลิปทอง ก็มีสัญลักษณ์ Versace ตามพระยี่ห้อของเขา <laughs> แล้วก็รุ่น Versace pour homme Dylan Blue เปิดฝาออกมา โชะเดะ ออกมาสิ พอเราเปิดฝาออกมา เราก็จะเจอหน้าตาของน้ำหอม ขนาด 100 ml แล้วก็เป็นที่หนีบธนบัตรพร้อมกับ shower gel แบบนี้ ก็คืออยู่ในบล็อกของมันแบบนี้แหละ เดี๋ยวนะ แกะก่อน คือมันบล็อกมันค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึง เมื่อวานนี้แกะดีขวดไม่กระเด็นออกไปแบบตกใส่พื้นแตกอะไรเงี้ย แกะยากค่อนข้างแน่น ออกมาแล้ว ฝาหลุดเลยทีเดียว เดี๋ยวให้ดูคลิปหนีบธนบัตรด้วย ที่หนีบธนบัตร ที่หนีบแบงค์ เป็นสีทองเชียว <laughs> ก็ประมาณนี้นะ มาดูที่น้ำหอมกันดีกว่าเนาะ เรามาดูที่เจ้า Dylan Blue พระเอกของเรา ขวดก็เอาจริงๆคือสีมันก็สวยดีอยู่หรอก เป็นสีแบบ จะบอกพลอยไพลินก็ไม่เชิง ก็คง ก็ขวดเป็นลักษณะเหมือนไดมอนด์ เหมือนเป็น ทับทิมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ขวดมันก็จะเหมือนกับเจ้า Versace pour homme ที่เราเคยใช้กันที่เราเคยเห็นกันเนาะ เพียงแค่แตกต่างกันที่สีสันเท่านั้นเอง Versace pour homme ก็จะเป็นสีเงินเนาะที่ฝาที่หัวสเปรย์อะไรพวกนี้แล้วก็ที่สัญลักษณ์ Versace ก็เป็นสีเงิน แต่อันนี้จะเป็นสีออก สีทองทองเนาะหรือเป็นสี จะว่าเป็นทองแดงก็ไม่ใช่สีทองนั่นแหละ แล้วก็ยังมีความเป็น Versace pour homme อยู่เหมือนเดิม ก็จะมีการ เล่นลวดลายต่างๆที่ฝาขวดแบบนี้ อ่ะฮะ ก็ประมาณเนี้ย ทีนี้ ดูที่หัวสเปรย์หน่อยนะ ที่กดสเปรย์ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Versace เหมือนเดิม ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกลิ่น คือ เหมือนเดิมเลย คือ Versace เนี่ยออกแบบน้ำหอมมาทีไรเนี่ย ก็มักที่จะมีผู้เชี่ยวชาญหรือว่ากูรูหรือว่าสาวก น้ำหอมหรือว่าพวกที่เป็นลัทธิคลั่งไคล้น้ำหอมทั้งหลายเนี่ย ก็มักที่จะจ้องที่จะจับผิด จะเรียกความจับผิดหรือเปล่าก็ไม่เชิง คือ แต่ละคนก็มักที่จะจับ Versace แต่ละรุ่นเนี่ย ไปเชื่อมโยงกับกลิ่นน้ำหอมของแบรนด์นู้นแบรนด์นี้รุ่นนู้นรุ่นนี้อะไรเงี้ย อย่าง Versace pour Homme เนี่ยแน่ๆคือเราก็ จะได้ยินกิตติศัพท์ในความ เสมือนหรือความคล้ายคลึงของกลิ่นที่มันคล้ายๆกับเจ้า Allure Homme Sport ของ Chanel ซึ่งผมก็ยอมรับว่ามันก็มีความคล้ายมากจริงๆ เพียงแต่ Versace pour Homme ตัวนั้นมันให้ความรู้สึกที่แบบ หอมสว่างๆใสๆกว่า และ กลายว่าเหมือนผมจะชอบ Versace pour homme ซะมากกว่า Allure Homme Sport ของ Chanel ซะด้วยซ้ำ คือนี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะ กลับมาที่เจ้า Dylan Blue ตัวนี้ ให้ดูใกล้ๆ แบบ close up อีกรอบ โชว์ตัว โชว์ตัว ถามว่า <coughs> กลิ่นมันเหมือนใคร หรือว่าที่เราได้ยินมาเนี่ยคือมันมีความคล้ายของกลิ่นของน้ำหอมตัวไหน ถ้าเราได้ดูตามรีวิวต่างๆ หรือไปอ่านตามเว็บไซต์น้ำหอมอะไรเงี้ย ก็จะมีหลายๆคนเนาะ ให้ความรู้สึกว่ากลิ่นของเจ้า Dylan Blue ตัวนี้มันมีความคล้ายคลึงกับเจ้า Dior Sauvage กับ Bleu de Chanel ตัวนี้ สองตัวนี้ ความรู้สึกของผม มันคล้ายกันไหม ผมว่ามันก็คล้าย <laughs> คล้ายอยู่ แต่คือมันก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนซะมากอะไรเงี้ย คือ จะพูดไงดีล่ะ ส่วนผสมของน้ำหอมเนี่ย คือมันก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายอะไร คือมันก็จะวนเวียนกันไป เช่นเป็นแบบแนว aquatic เป็น patchouli เป็น amber musk เป็นพวก อะไรต่างๆ คือที่เขาพวกซีด้า พวกเกรปฟรุต หรืออะไรพวกนี้ คือเขาก็ใช้กันวนไปเนาะ คือมันก็เลย มันก็ไม่แปลกอะไรที่กลิ่นมันจะบังเอิญมา drop แล้วมาคล้ายกันในบางจุดอะไรเงี้ย ซึ่ง ถ้าให้ผมจับความรู้สึกเนี่ย ในเรื่องของความคล้ายคลึงกันของกลิ่นของเจ้า Dylan Blue กับเจ้า Dior Sauvage กับเจ้า Bleu de Chanel เนี่ย มันคล้ายกัน จุดไหน คือ ถ้านั่งดมๆไปในช่วงกลิ่นกลางๆ หรือกลิ่นเกือบจะถึงกลิ่นปลายๆเนี่ย ผมรู้สึกว่า Dylan Blue มีความคล้ายคลึงกับเจ้า Sauvage มาก คล้าย ผมว่าคล้ายเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่า Dylan Blue มันมีความ คม และก็มีความ เขียวๆมากกว่า Sauvage แล้วก็มีความ มันเป็นความเขียวแบบหวานๆสดชื่น สดชื่นอะไรเงี้ย คือมันอาจจะ fresh เหมือนกันสำหรับเจ้า Sauvage และเจ้า Dylan Blue เนี่ยให้ความ fresh เหมือนกัน แต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่า Dylan Blue เนี่ยมีความเขียวชอุ่ม <laughs> มากกว่า นะ และถ้าเทียบกันในกลิ่นแรก สเปรย์แรกในห้วงแรกเนี่ย แล้วผมจะลองฉีดนะ ไอ้เจ้า Dylan Blue เนี่ย ผมว่ามันมีความคล้ายคลึงกับเจ้า Bleu de Chanel อยู่เป็นเนืองๆนะ แต่ <coughs> เจ้า Dylan Blue เนี่ยมันมีความรู้สึก ถึงความเป็นแอลกอฮอล์ที่ค่อนข้างรุนแรง <laughs> แล้วก็ กลิ่นของมันเนี่ย มันจะมีความเป็น aquatic อะคือมันจะมี water note มันจะเป็นกลิ่นเป็นแนวกลิ่นของน้ำอะเป็นเขาเรียกว่า water note เนาะ <laughs> กลิ่นแรกๆของมันเนี่ยคือมันดึงออกมาเป็นความเป็น aquatic ออกแนวแบบเป็นน้ำเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยให้ความรู้สึกที่แบบ พุ่งออกไปแบบว่าเป็นกลิ่นของน้ำที่ชุ่มฉ่ำอะไรเงี้ย แล้วก็ตามมาด้วยพวกเบอร์กามอตเกรปฟรุตอะไรพวกเนี้ยคือให้ความรู้สึกแบบเปรี้ยวๆอมเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมความชุ่มฉ่ำอะไรเงี้ยที่มันหอบกันออกมาอะไรเงี้ย แล้วก็ เป็นกลิ่นที่มีความเขียวๆเย็นๆแบบ ให้ความรู้สึก fresh อะคือมันให้ความรู้สึกสะอาดเป็นความเขียวแต่สะอาดเป็นความ มันให้ความรู้สึกที่แบบ หอมเย็นๆแล้วก็มีพิมเสนเนาะเป็น patchouli ซึ่งเป็นอย่างที่เจเรมี่มันบอกว่าเจ้า Dylan Blue ตัวเนี้ยมันให้ความเป็น ให้กลิ่นของ patchouli หรือพิมเสนเนี่ยที่แบบ ได้น่าทึ่งแล้วก็สะพรึงมากคือผมก็รู้สึกว่ามันก็แบบนั้นอะคือ มันรู้สึกแบบมันชื่นใจอะมันเขียวชื่นใจมันเย็นแบบ มันคือมันไม่ได้อารมณ์แบบเย็นแบบ น้ำหอมที่แบบ ให้ความรู้สึกคูลแบบว่าอะไรขนาดนั้นแต่แบบว่ามันไอความเขียวความมันให้ความสดชื่นแล้วมันให้ความรู้สึกที่แบบสัมผัสได้ถึงความเย็นสบายอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ใช่เมนทอลหรืออะไรแบบนั้นแต่ว่ามัน เอาความรู้สึกตรงความเขียวๆสดชื่นสดชื่นตรงเนี้ยมาทำให้เรารู้สึกว่าเรา fresh แล้วก็สดชื่นอะไรแบบเนี้ย ผมว่า Dylan Blue คือ ออกแบบมาได้โอเคอะถึงแม้ว่าคนจะเอามันไปเปรียบกับตัวนู้นตัวนี้นะแม้กระทั่งเจเรมี่ก็ยังเอาไปเปรียบกับเจ้า Acqua di Gio แต่ผมรู้สึกว่า กับ Acqua di Gio เนี่ยยังไม่คือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวแล้วก็ไม่ได้คล้ายเลยขนาดนั้นที่จะต้องเอามาเปรียบแต่ว่า ก็นะ sense ใคร sense มันแต่ทีนี้ว่า อาจจะคล้ายกับ Acqua di Gio ในเรื่องของความเป็นAquatic หรือว่าในเรื่องของโน้ตที่เป็น water นะ มันก็เลยให้ความรู้สึกแบบความชุ่มฉ่ำแบบเหมือนกับสายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ วันนี้ลองใช้ไปแล้วเนาะในช่วง ที่ไปตอนเช้าเนาะก่อนออกไปทำงาน ก็ ใช้ไป <coughs> ในปริมาณประมาณ 6-8 สเปรย์ ก็ ผมก็ใช้ ฉีดตามจุดต่างๆ เช่น ข้อพับแขนทั้งสองข้างเนาะ ข้อมือข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็เอามาแตะที่ซอกคอ แล้วก็ที่อก แล้วก็กลางหลัง แล้วก็อาจจะตรงนี้สองข้างอีกสักหน่อยตรงคอเนี่ยนะ ก็ รู้สึกว่ากลิ่นมีความกระจายตัว ค่อนข้างดี ในช่วง 3-4 ชั่วโมงแรก คือกลิ่นมีความกระจายตัวแบบ แทบจะตลอดอะคือผมรู้สึกว่ากลิ่นมันลอยไปอะมันลอยไปหาคนอื่น แล้วก็มีคนทักด้วย <coughs> ก็มีคนทักว่ามันหอมอะมันสดชื่นอะไรเงี้ย คือ ก็แปลกนะ คือผมใช้เจ้า Bleu de Chanel กับเจ้า Dior Sauvage เนี่ย ก็ มีคนทักบ้าง แต่ก็ ไม่ได้ทักว่ามันหอมหรือมันอะไร แค่มีคนทักว่าว่าใช้น้ำหอมหรืออะไรเงี้ยแต่ สำหรับ Dylan Blue เนี่ยมีคนทักแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันหอมอะไรเงี้ย คือผมฟังแล้วผมว่า โอเคเว้ยเฮ้ยอะไรเงี้ย แล้วก็มาถึงช่วงกลางวันก็ไปทานข้าวเนาะไปทานข้าวข้างนอก แล้วก็ไปกับพี่ที่ออฟฟิศเนี่ย ก็ ตอนแรกที่นั่งอยู่ในรถด้วยกันก็ไม่มีใครทักอะไร แต่พอไปถึงที่ร้าน อาหารแล้วเนี่ยก็ พี่คนนี้ก็ทักขึ้นมาเนาะว่าเฮ้ยเป้ใช้น้ำหอมอะไรอะไรเงี้ยทำไมแบบได้กลิ่นตลอดเลยเนี่ยตอนนี้อะไรเงี้ยพอเป้ยิ่งขยับตัวคือผมหยิบเมนูไงเอื้อมไปหยิบเมนูเอื้อมไปหยิบนู่นหยิบไอ้นี่อะไรเงี้ยกลิ่นมันก็เลยลอยไปเตะจมูก นาง <laughs> นางก็เลยทักมาว่าเฮ้ยเป้ใช้น้ำหอมอะไรทำไม พี่ได้กลิ่นตลอดเลยเนี่ยอะไรเงี้ยคือหอมดีนู่นนี่นั่นคือแบบฟังแล้วรู้สึกแบบโอ้โหแบบ ชื่นใจ <laughs> เนาะว่ามีคนทัก ว่าเราใช้น้ำหอมนู่นนี่นั่นแล้วก็คือแบบทักว่ามันหอมด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกดีนะสำหรับเจ้า Dylan Blue นี่คือแบบวันนี้รู้สึกบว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 กตลอดเลย แล้วก็ <coughs> มีคนโน้นคนนี้ก็คือก็ทักเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็รู้สึกแบบโอเคเว้ยเฮ้ยผ่านสำหรับ Dylan Blue แล้วก็ ในความรู้สึกส่วนตัว ในเรื่องของการกระจายกลิ่นและความ การกระจายกลิ่นและความติดทนนานเนี่ย ผมว่าโอเคเลยสำหรับ Dylan Blue ที่ผมบอกไปคือความกระจายตัวที่แบบไม่ต้องอาศัยการขยับเนื้อขยับตัวเนี่ยคือแบบให้กลิ่นมันลอยไปเองเนี่ย 3-4 ชั่วโมงแรกเนี่ยโอเค หลังจากนั้นเนี่ยคือก็ กลิ่นก็ยังติดทนอยู่คือแบบทนมากคือดมดูที่ผิวอะที่ตัวที่ผิวกายเนี่ยคือ ยังมีกลิ่นเขียวๆกลิ่นแบบสะอาดสะอาดสดชื่นสดชื่นติดอยู่ตามตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ ทำให้ผมนึกถึง Sauvage อยู่เป็นเนืองๆเป็นกระใสกระใส <laughs> อะไรแบบนี้ แล้วก็ เนี่ยก็คือรู้สึกแบบเฮ้ยโอเคอะไรเงี้ย และ หลังจากช่วงสักประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ยก็ ยังได้กลิ่น เจ้า Dylan Blue เนี่ยอยู่เรื่อยๆเวลาขยับเนื้อขยับตัวก็คือรู้สึกว่ากลิ่น มันขับออกจากร่างกายเราอะแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ย มันหอมดีแล้วก็ <coughs> กลิ่นใช้ได้ <laughs> นะถึงแม้ว่า จะมีใครไปทึกทักว่ามันคล้ายตัวนู้นตัวนี้เนาะเจ้า Bleu de Chanel หรือ Sauvage เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่า Versace Dylan Blue ตัวเนี้ย <coughs> ทำออกมาได้ โอเคอ่ะ ก็ยังมีความเป็นตัวของเขาเองอยู่อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีใครค่อนคอร์ดอะไรก็ตามผมว่า นะ ถ้าได้มีโอกาสลองก็ไปลองกลิ่นดูอาจจะชอบเนาะ ทีนี้ ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรยังไงต่อไปดีอีกก็คือว่า เอาเป็นว่า Versace Dylan Blue ตัวเนี้ย เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ ถือเป็นการออกแบบกลิ่นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ย จับไปเปรียบไปเทียบกับตัวนู้นตัวนี้ แต่ผมก็ยังเชื่อว่า มันจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ Dylan Blue ตัวนี้ จะทำยอดขายหรือว่าจะเข้าไปอยู่ในใจ ใครหลายๆคนที่ หลงรัก ในกลิ่นของมันเองเนี่ย ได้อย่างเช่นเจ้า Versace pour Homme ของมันเนี่ยในรุ่นตัว original ของมันเนี่ย ได้ หมายถึงว่า อาจจะชนะใจคนที่ เกือบจะแพ้ใจตัวเองและเกือบจะไม่อยากต้องการมันเพียงเพราะว่าฟังคำพูดต่างๆนานาของคนโน้นคนนี้ที่เขาทึกทักมาว่าเอ๊ะมันเป็นลอกเลียนแบบกลิ่นตัวโน้นตัวนี้มาอะไรเงี้ยคือ ถ้าคุณได้มีโอกาสที่จะไปลองมันเองซะก่อนเนี่ยก็อาจจะ ลบล้างความคิดอะไรเหล่านั้นได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเปิดใจ อ้าแขนต้อนรับ เอามาไว้ในอ้อมกอด ก็ได้ <laughs> เนาะคืออย่างที่ผมพยายามที่จะบอกคือ การเสพสารต่างๆการเสพสื่อต่างๆ ที่เราไปได้ไปอ่านมาตามรีวิวไปฟังมาเนี่ยว่าน้ำหอมตัวนั้นตัวโน้นตัวนี้มันเป็นยังไงเนี่ยคือ อย่างน้อยๆก็คืออยากจะให้ตัวคุณเองเนี่ยได้มีโอกาสที่จะ ได้ไปลองกลิ่นของเขาเองซะก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบมันไหมหรือเราไม่ชอบมันยังไงอะไรเงี้ยเนาะ ดีกว่าที่เราจะปิดโอกาสของตัวเองตั้งแต่ครั้งแรกโดยการที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเราก็ พลาดโอกาสที่มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีๆไปอ่ะแทนที่ว่าเราจะได้ ไปเจอน้ำหอมสักตัวหนึ่งที่มันเข้ากับเราได้แล้วเหมาะกับเราเนี่ย มันก็ทำให้เราแบบพลาดไปเอาง่ายๆอะไรเงี้ยเนาะ ก็เอาเป็นว่า สำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกถึงความสดชื่นเนาะ ให้ความรู้สึกถึงความเฟรชความสะอาดสะอาด อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังหมดหน้าหนาวคือ จังหวัดอื่นอาจจะหมดไปแล้วเนาะแต่เชียงใหม่ยังมีให้สัมผัสความหนาวอยู่แต่ว่า มันก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ หน้าร้อนเนาะ บ้านเรานี่ร้อนเร็วอยู่แล้วล่ะ ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมที่ให้อารมณ์แบบ fresh fresh น่ะ ที่จะสำหรับใช้สำหรับในหน้าร้อนเนี่ยผมว่า Versace Dylan Blue ตัวนี้ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ผมขอแอบกระซิบอีกนิดนึงคือผมรู้สึกว่าเจ้า Dylan Blue ตัวนี้มีความเซ็กซี่อยู่เป็นเนืองๆกลิ่นของมันเนี่ยคือ ผมเคยเขียนหน้า Facebook ไปว่ากลิ่นมันคล้ายๆกับคนที่ ผู้ชายที่ใช้น้ำหอมที่แบบ ใช้น้ำหอมตัวเนี้ยมาทั้งวันแล้วแบบวันนั้นเนี่ยคือไปมีกิจกรรม เร่าร้อนอะไรเงี้ยมาแล้วแบบว่า เป็นกลิ่นที่ทิ้งเอาไว้ตอนสุดท้ายหลังจากประกอบภารกิจเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นบวกกันแล้วคือกลิ่นมันให้ความรู้สึกถึงแบบ นั้นอะ อ่ะ ไปลองดูแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับรีวิวตัวนี้ของเจ้า Dylan Blue แล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะ อยากจะเปิดใจที่จะไปลองมันแล้วก็อาจจะชอบมันเหมือนผมก็ได้คืออันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมชอบสำหรับเจ้า Dylan Blue ขวดนี้ ไม่ผิดหวังก็ยังไงฝากให้ไปลองกันวันนี้ก็ฝากกดติดตาม หรือกด Subscribe ให้กับเปเป้ละลายพันธุ์ด้วยก็จะพยายามเอารีวิวน้ำหอมมาให้ชมเรื่อยๆวันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย